Morning ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปทานข้าวเช้านะคะ ต้องผ่านอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่โรงแรมของเรา ทางเดินนี้สวยมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็น National Museum นะคะ ใกล้กับโรงแรมเราเลยอะ่ะ ตอนนี้ไปไหนก็ต้องใส่แมสนะคะ เพราะว่า Italy ยังคงให้ใส่แมสจนถึงวันจันทร์นี้ ตรงนี้สวยมาก เป็นมุมระหว่างตึกนี้ ที่เราออกมาเมื่อกี้นะ สวยมาก โอเค ไปข้าวกันต่อ
Også kæmpe stor.
นี่นะคะ ที่เรามาทาน breakfast
Og hun er meget fodbold.
อืม
And then two cappuccino.
Og meget sukker.
เอาน้ำอะไรให้เด็กนี่อ๋อเป็น
Ice tea.
And uh, water.
Er det ice tea?
And aqua.
Er det ikke ice tea? Iste. En stor, stor navn.
อร่อยไหมครับ
Han var meget
อร่อยครับ <laughs> อร่อยมากเลย โอลิ เวอร์สลัดพิซซ่าอร่อย
Og så skal der have en kæmpe stor morgenmad. Det er det her.
En kæmpe stor morgenmad.
ของพ่อนี่
Det er det her.
มีไส้ด้วย
Kæmpe stor morgenmad.
ตรวจสอบ
Det er min verdens store mor.
น่าจะเหมือนกัน
กาแฟนะคะ คาปูชิโน่ใช่ไหม
Og hun er
เข้มข้นมาก อร่อย อร่อย นี่ใส่น้ำตาลหน่อยนึง อร่อยมาก นี่ถ้าไม่ใส่นี่คงขมมากเลยนะเนี่ย โอเค
Hvor, hvor er størrelsen der, hvor så dækker alt?
สวยจังตึก
Og det.
นี่หนังสือ Ancient Rome
Hvad er der også en af på også?
ร้านหนังสือ ตรงนี้เป็นพลาซ่าใหญ่มากเลย ตอนนี้มาที่เมโทรนะคะ ของ Italy ออสการ์ ดูก่อนว่าเราจะขึ้น
Eller er det Mostra?
ไปไหนโอลิเวอร์
Hvad du?
จะไปดูอะไร stadium เหรอ
Så har du nogle togbilletter for
เราต้องซื้อตั๋วก่อนลูก อ๋อนี่ไงแผนที่เลย
Mostra.
Service I T.
Garlic
โอลิเวอร์อยากไปดูสนามฟุตบอลนาโปลีนะคะ
Okay.
เราก็โอเคตามใจลูกไปไหนไปกัน วันนี้ไป ตามใจลูกพาไปดูสนามฟุตบอล ลองดูนะว่าจะไปกันถูกไหมเนี่ย <laughs> ไป นี่ก็ได้ตั๋วรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟแล้ว
ใช่ รถไฟ
คนรอรถไฟไม่ไหว ต้องไปดูชะโงกดูว่ารถไฟมันจะมาเมื่อไหร่ มายังออสการ์
Ten, five, six, six.
โอ้ มีโทรศัพท์มา อ๋อ <laughs> วิ่ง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  ฮะ อ้าวออสการ์
But then
เป็นย่านช้อปปิ้งนะของ ของเอ่อนาโปลี Naples ก็มีคาเฟ่บาร์ เจอนะคะร้านไอติม เดี๋ยวพักกินไอติมก่อน เหนื่อยมาก ร้อนด้วย มาแล้วไอติมที่รอหนึ่งชั่วโมง ไอติม Italy อร่อยไหมครับ อร่อยเหรอ อืม ตอนนี้นะคะเราจะมาขึ้นรถราง รางที่นี่นะสมัยโบราณ เนี่ยมาแล้ว มีคนขับไหมอย่างเงี้ย อ๋อ
Mm.
นั่งไหนดี
Her.
โอเค
ไม่กันเสียง
โอเคแล้วค่ะเราขึ้นรถรางไฟฟ้าจาก ชิมาโรซา จะลงไปข้างล่าง
Jo. Og er det, er det så længere?
หูหูอื้อเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่ามันสูงนะเนี่ย
Far, kan så ikke køre længere? Og der er altid en fugle her.
ตอนนี้มาขึ้นรถไฟอีกที่หนึ่งนะคะ Castle ปราสาท ห้าร้อยปี นี่นะคะ viewpoint ที่เราจะมา เพราะว่าเราจะมาดูนี่ภูเขาไฟระเบิดยัง <laughs> เดี๋ยวไปหาที่มุมดีๆอีกทีหนึ่งตรงนี้ถังขยะ เราจะกินข้าวที่ร้านนี้ ส้มน่ากิน
Ja, det er kylling.
อืม อาหารเย็นนี้พิซซ่ากับ
Smager, det smager lidt af kylling.
ฮอทดอก
Ja, hotdog, jeg ved ikke om, hvad for en der er. Med kylling eller svin.
Svin.
กับวิวภูเขาไฟระเบิด
Altså, pølsen er
วิวพอยต์สวยมากเลย
Det er
วิวสวยมาก โอ้แข็งแรงด้วยนะตรงนี้
Om til,
เนี่ยค่ะ สภาพที่เดิน
om til, om til lava, så kunne det til vulkan.
เศษแก้วอะไร เต็มไปหมดเลย วิวสวยแต่ สภาพ
Til vulkan.
คือ สกปรกนิดนึง
Lava.
สกปรก แล้วก็มีเศษแก้วเยอะ ต้องเดินระวังหน่อยนึง
Så kom der masser af lava, der faldt ned.
Ja, jeg kan man kan mærke,
ยืดเส้น ลงจากเขาแล้วต้องยืดเส้นเลยเหรอ
Og så den anden fod.
Jeg kan faktisk strammer. Nu kan jeg.
นี่มันต้นนี้นี่ ยางอินเดีย ใหญ่มาก เจอแมว
Fejl fordi.
ไม่มีอาหารให้กินเลย ไม่มีอะไรให้กินเลย
เราก็ซื้อได้ไหม
นั่นน่ะสิ มีอะไรให้แมวกินอ่ะ
แม่แม่เราก็ซื้ออาหาร
ซื้ออาหารให้แมวเหรอ อือฮึ มันอ้อน มันอยากได้อาหาร มีหลายตัว เดินจนหัวเปียก ออสการ์ถึงกับนั่งเลยอ่ะ เหนื่อยมาก เดินเยอะมาก
อืม แค่ให้เรา Hvad? Og her er noget vand. Nej. Nej.
ร้อนกันมาก
Danke,
Nej, mere. Jeg skal lige koncentrere jer, når I gør sådan nogle ting her. Man skal først lige til.
วันนี้เดินกันไปหนึ่งหมื่นสองพัน step เก้า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าเหนื่อยมาก ออสการ์ถึงกับต้องขอนั่งพักเลย <laughs>
แล้วก็
โอลิเวอร์ก็ยังเก่งนะเนี่ย โอลิเวอร์เดินได้เยอะมากเลย หนึ่งหมื่นสองพัน step
แล้วก็ค่ะ
ออสการ์ก็เก่งครับ
สิบสองแล้วก็ไปเรื่อยไม่ได้คือที่คือที่คือไม่ชอบ
เดินกันเก่งมากเด็กๆ